หลังจากที่ทุกคนตกใจวิ่งหนีไปคนละทาง
ฟ้า ลุกเร็ว พวกเราต้องไปจากที่นี่
เรารออยู่ที่นี่ไม่ดีกว่าหรอ เผื่อบอลกับนัดมาตามหาพวกเราที่นี่
ไม่ เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน บางทีถ้าเราออกไปอาจเจอพวกเขากลางทางก็ได้
งั้นก็ไปกันเถอะ ก่อนที่มันจะมืดลงอีก จนเราหาทางไม่เจอ
ฟ้า เม ดีใจจังที่เจอพวกเธอแล้ว
ถ้าไม่เจอกันก็ไม่รู้ว่าพวกเราจะต้องทำยังไงแล้ว
ต่อไปพวกเราห้ามแยกจากกันเป็นอันขาดเลยนะ
พวกเราเจอกันก็ดีแล้ว พวกเราต้องรีบหาทางออกให้เจอก่อนจะมืดลงอีกนะ
พักก่อนได้ไหม ฉันรู้สึกหิวและเหนื่อยแล้วนะ
พวกเธอเห็นไหม นั่นข้างล่างมีลำธารเล็กๆ นี่ถ้าเราเดินไปตามทิศที่น้ำไหลไป พวกเราอาจเจอคนหรือหมู่บ้านก็ได้นะ
ใช่ น้ำมันไหลลงสู่ที่ต่ำ บางทีมันอาจไหลไปยังหมู่บ้านไหนสักแห่งก็ได้นะ
แล้วพวกเราจะลงไปยังไงล่ะ
ฉันมีวิธี พวกเราต้องปีนลงไปจากตรงนี้ ฉันดูแล้วมันไม่สูงเท่าไหร่ พวกเราสามารถปีนได้ ใช้เชือกผูกกับต้นไม้ พวกเราเคยเรียนมาแล้วนี่
แล้วพวกเขาก็ร่วมแรงร่วมใจกัน ผูกเชือกกับต้นไม้ และปีนลงสู่ข้างล่างอย่างกล้าหาญ
พวกเราต้องเดินไปทางนี้ ดูน้ำสิ มันไหลไปทางนี้
ฉันหวังว่าพวกเราเดินไปตามลำธารนี้ แล้วเราจะเจอทางกลับบ้านหรือหมู่บ้านนะ
เดี๋ยวก่อน นั่นคนนี่ นั่นใครนะ
นั่นตาเลื่อนนี่ ตาเลื่อน ตาเลื่อนมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ
ที่นี่ ตาเข้ามาตักไม้ไผ่ไปสานตะกร้าประกำ เมื่อวานหลังจากที่พวกเธอไปแล้ว ตาก็มาเข้ามานะ แต่มันไม่พอ วันนี้เลยมาใหม่
เมื่อวานเหรอ แต่พวกเราเข้าป่าไป2 วันแล้วนะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า2 วันที่ไหน พวกเธอไปเมื่อเช้าไม่ใช่หรือ ทุกคนเพิ่งจะไปได้ไม่ถึงวันเลย พวกเธออาจจะรู้สึกว่าไม่หลายวัน เพราะในป่าเดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็สว่าง อีกทั้งใจอยากจะออกจากป่ามากๆ และรู้สึกว่ามันยาวนานเป็นหลายวัน แต่จริงๆ แล้ว ยังไม่ถึงวันเลยนะ
แต่ต้น เพื่อนของพวกเราอีกคนหายไป
ไม่หายไปไหนหรอก เดี๋ยวต้นก็กลับมา
คุณตาพูดจริง ๆ เหรอคะ ต้นจะกลับมาจริง ๆ เหรอคะ
ทันใดนั้นทุกคนก็หยุดชะงัก แล้วหันมองไปในป่าไผ่ด้วยความตกใจ
ต้น นายใช่ไหม นั่นต้นจริง ๆ ด้วย ต้นกลับมาแล้ว
ตอนที่หลงกับพวกเธอ ตอนนั้นที่เดินมาหมอกมันหนามาก ฉันมองไม่เห็นและไม่ได้ยินอะไรเลยนะ พอเดินผ่านพ้นหมอกมาอีกที ก็มาเจอป่าไผ่และเจอตาเลื่อนที่นี่แหละ
แล้วฉันก็ว่าจะกลับไปตามหาพวกเธอ แต่ตาเลือนบอกว่าเดี๋ยวพวกเธอก็กลับมา ฉันก็เลยออกไปดูรอบๆนี้ เผื่อเจอพวกเธอไงล่ะ แล้วพวกเธอล่ะไปอยู่ไหนกัน
พวกฉันเดินตามหานายตั้งนาน ฉันนึกว่าหมอกกินนายไปแล้ว
พอดีพวกเราเดินมาเจอลำธารแต่ว่ามันอยู่ด้านล่าง พวกเราก็เลยปีนผาหินลงมาด้านล่าง แล้วก็เดินตามน้ำมานี่แหละ
ต้องขอบใจฟ้าที่ฟ้ารู้ว่าถ้าเราเดินไปตามทางที่น้ำไหล เราอาจเจอหมู่บ้านหรือคนก็ได้
ไม่หรอก ฉันว่ามันเป็นความกล้าหาญของทุกคนที่ผ่านตรงนั้นมาได้
<laughs> นั่นสิ ใครจะไปรู้ว่าพวกเราจะกล้าปีนหน้าผาลงมาข้างล่างได้
เอาละเด็กๆ ควรกลับบ้านกันได้แล้ว ถ้าช้ากว่านี้เดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อนนะ พวกเธอเดินไปตามทางนี้นะ พ้นป่าไผ่เนี่ยไป ก็ถึงท้ายหมู่บ้านเราแล้วล่ะ
ในที่สุด พวกเราก็ออกมาจากในป่าได้แล้ว
ฉันจะไม่กลับไปเดินป่าอีกแล้วนะ
แต่ฉันว่ามันก็สนุกดีนะ มาคิดคิดดู มันก็เป็นแค่หมอกเท่านั้น พวกเราต้องมีสติ
ใช่ ความกลัวทำให้พวกเราไม่มีสติทำให้พวกเราหลงป่าได้
แต่ฉันว่านะ มันก็ทำให้พวกเราได้ประสบการณ์ ว่าพวกเราไม่ควรไปเดินป่าตามลำพัง ถึงมันจะเป็นพื้นที่ในหมู่บ้านของตัวเองก็ตาม
แล้วทุกคนก็เดินกลับบ้านกัน ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความสนุก ตื่นเต้น และหวาดกลัว
แล้วตอนนั้นคุณยายฟ้ากับเพื่อนขึ้นไปถึงยอดเขาเลยไหมคะ แล้วได้เห็นน้ำตกกันไหม
ยายเพิ่งมารู้ตอนหลังว่า ตอนที่พวกเราขึ้นไปอะขึ้นไปได้แค่ชั้นที่สองของภูเขาเอง ยังไปไม่ถึงไหนเลย <laughs>
ถ้าหนูโตขึ้น หนูจะไปเดินป่า และจะไปดูน้ำตกที่คุณยายว่าให้ได้ค่ะ
ช่วยกดไลค์
กดติดตาม
พวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ